ส่วนสาวคนนี้นะเรียกว่ายิ่งโสดยิ่งฮอตค่ะสำหรับคุณแม่สุด strong นะคะอย่างแพทณปภานั่นเอง ที่เธอเนี่ยออกมาอัปเดตเลยนะคะว่าสถานะตอนนี้คือโสด แต่ว่าหัวกระไดไม่เคยแห้งนะคะ เพราะว่ามีหนุ่มมาตามจีบเยอะมากเลยค่ะ มีหนุ่มๆต่อแถวกรอกใบสมัครกันเพียบเลยนะคะ หลังนักแสดงสาวแพทณปภา ประกาศว่าโสดอีกครั้ง งานนี้สาวแพทก็รีบเอ่ยปากเลยค่ะว่า ตอนนี้โสดอยู่ในโหมด on sale พร้อมบอกว่าเรื่องความรักเนี่ยไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะคะ แต่ว่ายังไม่เจอคนที่ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ได้เป็นสาวติสต์เลย ยอมรับว่าฮอตตลอด เพราะว่ามีหนุ่มๆเนี่ยเข้ามาคุยเยอะมาก แต่ก็ยังไม่ได้คิดถึงขั้นมากกว่าเพื่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคิดถึงแต่เรื่องดูแลคุณแม่ แล้วก็เรื่องการทำงานเป็นหลักค่ะ อีกทั้งหากใครจะเป็นแฟนเธอเนี่ยก็ต้องผ่านด่านลูกชายให้ได้ และต้องไม่เป็นภาระเธอด้วยค่ะ
ตอนนี้โสดอยู่ในโหมด on sale ค่ะณตอนนี้เนี่ยแพทไม่ได้ปิดเลยนะคะ ยังแบบฮอตเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าอยากได้แบบคนที่แบบไม่เป็นภาระกับเรา เอาแค่เข้าใจเรา เข้าใจลูกเรา เราไม่เป็นภาระเรา ตอนนี้ก็คือถ้ามาแบบ joy ๆอะไรเงี้ยโอเค อาจจะยังไม่ผูกพันแต่ว่า เรามาแบบ joy ๆได้นะคะ ว่าเป็น friend friend joy ๆไปก่อน การเลือกแต่ละครั้งเราจะถามลูกเสมอว่าเลด enjoy ไหมลูกเลดชอบคนไหนลูก นางจะชี้มาเลย นางจะบอกว่าโอเค คนเนี้ยไม่ติดโทรศัพท์ แล้วคนเนี้ยเขาก็เล่นกับหนู คนเนี้ยชวนเราไม่ค่อยเล่นไม่เอา